สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงสาธารณรัฐฝรั่งเศส
วันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าที่ประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าสามศูนย์ เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานชาร์ลเดอโกลกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส นายธนาเวชโกสิทธิ์ เอกอัครราชทูตณกรุงปารีส ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ประทับเครื่องบินของสายการบินแอร์ฟรานซ์ เที่ยวบินที่ เอ เอฟ เจ็ดสามหกหก เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงปารีสไปเมืองลียง สาธารณรัฐฝรั่งเศส ใช้เวลาบินประมาณ ห้าสิบ นาที เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานลียง แซงเด็กซูเปรี เมืองลียง ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือไทยประจำกรุงเบอร์ลิน และผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือประจำกรุงมาดริด พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เมืองลียงเป็นเมืองหลวงของแคว้นโอแวร์โรนแอล ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของสาธารณรัฐฝรั่งเศส เป็นเมืองใหญ่อันดับสามของประเทศ รองจากกรุงปารีสและเมืองมาร์เซย มีชื่อเสียงในด้านสถาปัตยกรรม และสถานที่ทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะในเขตเมืองเก่า องค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร อาสนวิหารแซงชองบัพติส นายฟลองชัวมารี รองผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมประจำแคว้นโอแวรอนแอล บาทหลวงโลอิกลากาเดก รองมุขนายกประจำสังฆมณฑลลียง และบาทหลวงปลาทิกโลแลง อธิการอาสนวิหารแซงชองบัพติส เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ อาสนวิหารแซงชอมบัพติส ตั้งอยู่ในเขตเมืองเก่าของเมืองลียง เป็นหนึ่งในอาสนวิหารที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ สร้างขึ้นราวคริสตศตวรรษที่ สิบสอง เป็นอาสนวิหารโรมันคาทอลิก และเป็นที่สถิตของอัครมุขนายกแห่งเมืองลียง เจ้าคณะแห่งโก การก่อสร้างอาสนวิหารใช้เวลานาน บางส่วนสร้างขึ้นมาใหม่ และบางส่วนได้รับการบูรณะ ถึงแม้สถาปัตยกรรมจะมีความหลากหลาย แต่คงความงดงาม อาสนวิหารแห่งนี้เป็นสถานที่จัดงานพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์ต่างๆ เช่นพิธีราชาภิเษกของสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ ยี่สิบสอง เมื่อปีคศหนึ่งพันสามร้อยสิบหก พิธีอภิเษกสมรสระหว่างพระเจ้าอองรีที่สี่แห่งฝรั่งเศส กับพระนางมารีแห่งเมดิซี คศหนึ่งพันหกร้อย ทางอาสนวิหารนำเสด็จทอดพระเนตรมหัคคภัณฑ์ หรือสิ่งของที่มีค่ามากสำคัญของอาสนวิหาร โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องเก็บเครื่องประกอบศาสนพิธีสำคัญของมหาวิหาร เช่นหินอเมทิสต์ที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี จากกรุงคอนสแตนติโนเปิลหรือเมืองอิสตันบูลในปัจจุบัน คัมภีร์ไบเบิลคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ปกไม้แกะสลักประดับอัญมณี จอกศักดิ์สิทธิ์ แกะสลักจากงาช้าง เป็นรูปสิงโตมีปีก กระทิงมีปีก อินทรีและเทวดา เป็นศิลปะแบบอาร์ตเดโค เสื้อคลุมพิธีของพระคาร์ดินัล เป็นผ้าไหมปักเส้นไหมทองคำ อันเป็นศิลปะที่ขึ้นชื่อของเมืองลียง ภายในมหาวิหารเป็นการผสมผสานกันของสถาปัตยกรรมหลายแบบ มีทางเดินยาว และส่วนหน้าอาคารเป็นศิลปะกอธิก ส่วนมุกและลานร้องเพลงประสานเสียง เป็นศิลปะแบบโรมาเนส
รอ รอไหมจ๊ะ
มีบานหน้าต่างกระจกสี มีทั้งที่เป็นของเดิม ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้บูรณะใหม่ คงนำกระจกเดิมมาใช้ และกรอบกระจกสีใหม่แบบอาร์ตเดโค นาฬิกาดาราศาสตร์ สร้างศตวรรษที่ สิบหก อาสนวิหารนี้มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน องค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก การเสด็จพระราชดำเนินเมืองลียงในครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงเป็นประธานเปิดงานแสดงดนตรี และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ และในโอกาสที่องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ประกาศให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกที่มีผลงานโดดเด่นด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม โดยงานแสดงดนตรีและนิทรรศการจะจัดขึ้นณหอการค้าและอุตสาหกรรมเมืองลียง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองลียง สาธารณรัฐฝรั่งเศส
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพวงมาลาไปวางที่หน้าหีบศพทหารที่เสียชีวิตและเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่จังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดสุวรรณากร อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นางพาติเมาะสดียมู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปวางที่หน้าหีบศพ สิบเอกสมหมายนาคสืบวงศ์ อายุ สามสิบสอง ปีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่ชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สามศูนย์ศูนย์หก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบ เสียชีวิตจากเหตุลอบวางระเบิดแสวงเครื่อง ขณะลาดตระเวนตรวจเส้นทางบริเวณโรงเรียนบ้านเตาปูน หมู่ที่ สาม บ้านเงาะกะโป ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้พระบรมวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย และจากเหตุการณ์เดียวกันทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยและได้เข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานณัฐพลอุปาทาอายุ สามสิบสี่ ปีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่ชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สามศ ศูนย์ศูนย์หก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบ
เธอมันจะคน
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
ฮัลโหล เฮ้ย
พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานโกมินสารพีอายุ
เอ้า
สามสิบเอ็ด ปี
เป็นอะไรกันวะ
และอาสาสมัครทหารพรานพรเจริญหยกภูลผลดีอายุ ยี่สิบสี่ ปีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่
<laughs>
ชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่
ไม่มีเลย
สามศูนย์ศูนย์หก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบ
<laughs> ไม่น่ากลัวเลย
ณ อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลยะลาจังหวัดยะลา
น้ำ เอ้าลืม
หลังได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ยิงกัน
โอ้ ย
โดยอาสาสมัครทหารพรานโกมินมีแผลถูกสะเก็ดระเบิดทั่วร่างกายและอาสาสมัครทหารพรานพรเจริญ
ไปเปิดน้ำให้หน่อย
มีแผลถูกสะเก็ดระเบิดทั่วร่างกายและมีแผลเปิดบริเวณหน้าผากล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วและอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยจำนวน ห้าร้อย ครัวเรือนณ หอประชุมเทศบาลตำบลชัยปราการอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่มีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุฝนตกหนักและลมกระโชกแรงทำให้อำเภอชัยปราการได้รับผลกระทบ สี่ ตำบล ยี่สิบสอง หมู่บ้านที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆได้ให้ความช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้ว จบข่าวในพระราชสำนักกันนะครับกลับไปติดตามที่คุณภัทรชัยและคุณออนศินีผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณชินนัยค่ะ
ส่วนช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งครับโดยเฉพาะจุดห่างไกลในพื้นที่ภาคเหนือที่เขาต้องขนย้ายอุปกรณ์บัตรเลือกตั้งรวมไปถึงหีบ
ไม่ไหว